อ่ะก็มาถึง หัวข้อ เก้าจุดสามจุดหนึ่งจุดสอง นะครับเรื่องของศักย์ไฟฟ้าของเซลล์และศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์ นะครับ คราวนี้ สิ่งที่เขาจะอธิบายนะครับ เขามีแผนภาพมาให้ตัวนี้ สังกะสี มีสังกะสีไอออน นะครับ แล้วก็มีสะพานเกลือนะครับแล้วก็เป็น ซี ยู สอง บวก นะครับแล้วก็โลหะทองแดง อ่ะจากแผนภาพเซลล์ตรงนี้ เราพอจะวาดรูปออกได้ไหมครับว่า มันจะเป็นยังไง อ่ะครูกำหนดให้ตรงนี้เป็นสังกะสีก็แล้วกัน นะครับตรงนี้เป็นทองแดง นะครับ งั้นตรงนี้เป็นขั้วสังกะสีในนี้ก็ต้องมีสารละลายของอะไรครับ อ่าเป็นซิงค์ไอออนใช่ไหมครับในนี้ก็มี มี copper ion ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีสะพานเกลือ นะครับมีสะพานเกลือ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อ่าต่อโวลต์มิเตอร์ให้ด้วย จากแผนภาพเซลล์ตรงนี้เราบอกได้ไหมครับว่าอิเล็กตรอนไหลจาก เซลล์ไหนไปเซลล์ไหน จากแผนภาพเซลล์ตรงนี้ เป็นการทบทวนของเดิมด้วย ถ้าด้านนี้เป็นปฏิกิริยาอะไรครับด้านซ้ายเป็นปฏิกิริยา ออกซิเดชันใช่ไหมครับเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันด้านขวามือก็คือเป็นปฏิกิริยา reduction เพราะฉะนั้น ออกซิเดชันหมายถึงอะไรอิเล็กตรอนมันออกไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นทิศทางของอิเล็กตรอนจะเป็นไงครับไปทางไหน จากขั้วไหนไปขั้วไหน ขั้ว ของสังกะสีไป ออกไปหาขั้ว copper ถูกไหมครับอิเล็กตรอนจะไปอย่างนี้ ใช่ไหมครับอิเล็กตรอนไปอย่างนี้ ถูกไหมครับ แล้วเข็มล่ะไปทางไหน เข็มชี้ไปทางไหนทางสังกะสีหรือว่าทาง copper ทาง copper เข็มชี้ไปทางนี้ ใช่ไหมครับอ่ะเราวาดรูปอย่างนี้ถูกต้องละ นะครับแล้วเรารู้ไหมครับว่าศักย์ไฟฟ้าด้านไหนสูงกว่ากัน เข็มจะชี้ไปทางไหนครับชี้ไปทางศักย์ไฟฟ้าที่สูงนะ จำไว้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นศักย์ไฟฟ้า ต่ำเพราะอะไร เพราะว่าเรารู้ละทิศทางการไหลอิเล็กตรอนเนี่ยไปทางนี้ใช่ไหมครับกระแสไฟฟ้าเนี่ย จะเป็นไงครับ กระแสไฟฟ้าไหลตรงข้ามใช่ไหมตัว I เนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลตรงข้าม ไหลสวนทางกับอิเล็กตรอน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลจาก ศักย์ไฟฟ้าสูงไปยังศักย์ไฟฟ้า ต่ำ โอเคไหมตรงนี้นึกออกไหมครับ อ่ะไหนๆวาดก็เอาให้หมดละตรงนี้เขาเรียกว่าขั้วแคโทดหรือแอโนด ขั้วแคโทดหรือแอโนดตรงนี้ ขั้ว แอโนด ตรงนี้ก็คือขั้วอะไรครับ แคโทด ตรงนี้เป็นขั้วบวกหรือขั้วลบ ขั้วลบตัวนี้คือขั้ว บวกอ่าโอเค นะครับเกือบสมบูรณ์ละ นะครับ คราวนี้เราลองมาดูไอ้ตรงนี้เข็มเนี่ยนะครับมันชี้ไปทางศักย์ไฟฟ้าสูงจำไว้เลยนะ เข็มมันจะชี้ไปทางศักย์ไฟฟ้าสูง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอามาต่อนะครับในหนังสือเขาบอกว่ามันจะอ่านค่าได้ อ่านค่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ในหนังสือบอกอ่านค่าได้ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ นะครับอ่านค่าได้ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ แล้วเรารู้ไหมครับว่า ไอ้ขั้วสังกะสีมันมีศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ ขั้ว copper มีศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่เรารู้ไหมครับ ไม่รู้ รู้เพียงแต่ว่าอ่ะพอเราเอามาเชื่อมต่อกันนะครับปรากฏว่าความต่างศักย์ของสองขั้วนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ ใช่ไหมครับแต่เราไม่รู้ว่าขั้วแต่ละขั้วมันมีค่าศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ นึกออกไหม นะครับ แล้วเราจะทำยังไงให้รู้ว่า แต่ละขั้วมันมีศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ ในหนังสือบอกไหมทำโดยเอาไปต่อกับอะไรครับ ต่อกับ ครึ่งเซลล์ไฮโดรเจน มาตรฐาน ใช่ไหมเอาไปต่อกับครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนมาตรฐาน ซึ่งเขากำหนดว่าครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนมาตรฐานมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากำหนดอ่า นะครับ อ่าให้เวลาจดก่อนเนาะ ตรงนี้มันเพิ่มเติมจากในหนังสือนะครับในหนังสือไม่มีบอกเนาะ ไอ้ศักย์ไฟฟ้าสูงศักย์ไฟฟ้าต่ำนะครับกระแส ไหลไปทางไหนไม่มีบอกนะครับจดเพิ่มเติมไป เดี๋ยวครูขอหยุดก่อนนะ